ไม่รู้อยู่ไหน
อาจจะ
ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณนะครับตอนนี้น้องบิวมาฮอนแล้วเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอาอาจารย์ตั้มแล้วก็น้องใบบัวสัก รวมกันแล้วสักสามผลงานเพลงแล้วจากนั้นเขาพอๆกับน้องบิวจิตรชริยาเนาะนะครับ
ครับผม
แล้วคอยกสิยูน้ำอาจารย์ตั้มเขาเชิญบัดที่เนี่ยพ่อทั้งครูบาอาจารย์พร้อมทั้งลูกเต้าบัดที่นี่มาอาจารย์นักดนตรีเดี๋ยวหลังจากนั้น
เอา เดี๋ยวน้องไอไปพักก่อนเด้อ
น้องไอสิลงหรอบ่
<laughs> เฮ้ยน้องไออยู่นี่บ่
ครับอยู่นี่ละ
ครับฝากผลงาน
เออเอาเอา
ถ่าลงพร้อมกันเฮา
นะครับ ฝากผลงานน้ำพีน้ำนองน้ำกันแล้วกันนะครับน้องสำหรับผลงานเพลงบุญพลาสัญญาหักนะครับซึ่ง
ขอบคุณ
คุณวิเชียรชัยเลิศนะครับ
เชื่อท้องครับอาจารย์
วิเชียรเชียร์ทองครับเชียร์ทองนะครับ
<laughs> ขอว่าละตัว
โอ้ยหลงหลงอยู่เรื่อย
จะบ่ต้องตกใจดอกแต่เจ้าของแล้วก็ยัง
หลงอยู่เลย
ครับผม
หลง
และก็คุณไมค์พัชรีนะครับลองน้ำกันนะครับเนาะและก็ผลงานเพลงล่าสุดนะครับที่ยังติดลมบนอยู่นะครับสำหรับผลงานเพลงแรงรักพระอภัยมณีนะครับเนาะเพลงนั่งยักษ์พี่น้อง
ครับ เมื่อนี้เมื่อนี้พระอภัยมานี่กับนั่งยักษ์บ่ได้มากวันนี้
อันนั่งยักษ์บ่ได้มาบ่ครับ
มาแต่หยังสัน
อันนี้อันนี้เงือกบ่ครับเนี่ย
เงือกหน่อย
เงือกงาก
ครับจะได้กับฝากผลงานเพลงน้ำกันแล้วกันเนาะนะครับอาชกนี้นะครับหนึ่งผลงานก่อนลองก่อนล่ำนะครับฝากตอนพี่น้องนะครับลำชีจ๋าอย่าร้องไห้ครับ ละเห็น ลำชี ละไอ ลอง อายมายืนคอยมองมายืนจ้อง อยู่ริมทาง มาสิตนสาวนาเธอเข้าป่าโนรักไว้ มาเยืนหาย อยู่ฝั่ง ชี ละอายคนจนผู้นี้ อยากมีส่วนน้อยเยียวยา หากเขาบอกขึ้นมา เช็ดน้ำตา สะเด นอ เอาโยย้อนฟ้อนใส่กันครับพี่น้องครับ มองเห็นน้ำชีที่เคยมีความหลังคิดฮอดความเดิมเมื่อครั้งที่เขามานั่งคุยเธอ ขอพร่ำขอพรอดก็รักที่ยังเคยเจอหัวใจพร่ำเพอเห็นเธอพี่เคยร้าวรานแต่มาวันนี้ที่เขาไปไม่กลับเขาลาไปลาเปรียบดังสายน้ำชี หัวใจลอยล่องจะย้อนคืนคงไม่มีดังลำน้ำชี ไหลไปไม่ มีย้อนมา เศร้าสลายเรื่องข้อสามาเริ่มต้นใหม่ซ้อมหาพวกแอวใจนั้นส่งทางความรักบางไอ้วางปล่อยมันไปตัดอะไรคงใจเรื่อน้องหันมาจ้องไม้บอกคนใหม่คนคอยอยู่ไกลเอาใจนั้นส่งมาสัญญิงสัญญาเมื่อเขาไม่มาเจ้าอย่าไปมองพี่นี้สำรองรับความหม่นมองในใจเจ้า หยุดน้ำตานางอย่าร้องให้ดังหวังชีจะเอาเอาความช้ำจุดไฟเผาเอาใจสองเราเคียงกัน เขาคนนั้นก็ร้อนละฟันละมันสินยับเตือนเขาคนนั้นละก็ร้อนละฟันละมันสินยับเตือนวันคืนละเมื่อเขาก็ลาลา หันมาอย่าร้องไห้สู่ความรักใหม่ตัดอะไรรักลวงใจพี่ยังคอยห่วงเฝ้าคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี น้ำชีบ่ไหลกลับรักเดิมเขาดับไม่หวนกลับย้อนมาขอเป็นดังผ้าแพรวาปล่อยซับน้ำตาผู้สาวลำน้ำชีพอพี่ความหลังมันกลุ่มพอพี่ความหลังมันกลุ่มพอระสุมมันกลุ่มมาใส่ฟ้าหลังคนละคนขออยู่ไกลขอให้เจ้าเสือคำเขาใจดำหน้าที่ทำเธอได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ เด้อ